วิธีใช้ ChatGPT เขียนบทความ SEO ตั้งแต่เริ่มจนทำได้ เรามาดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ในเนื้อหาแรกเราจะมาพูดถึงก่อนว่าเจ้าตัว ChatGPT ที่ให้เขียนเป็นบทความ SEO เนี่ยสุดท้ายมันได้ผลลัพธ์ดีจริงหรือไม่ และความเป็นมาทำอย่างไรให้มันดีออกมาจริงนะครับ ส่วน part ที่2เนี่ยเราจะมาใช้งานเจ้าตัว ChatGPT ในการเขียนบทความตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนจบเนี่ยทำอย่างไรก็เป็น step by step มาดูด้วยกันนะครับ โอเค ทีนี้พอพูดถึงใน part ของการนำ ChatGPT มาเขียนบทความ SEO เนี่ยครับ เราต้องย้อนกลับมาในเรื่องของการทำ SEO ก่อนนะครับ เพราะว่าการทำบทความ SEO นั้นมันเป็นแค่ 1 องค์ประกอบหลักๆนะครับ โดยหลักๆเนี่ยผมแบ่งองค์ประกอบหลักๆของการทำ SEO แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ โดยทั้ง 3 ส่วนมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ Site Structure นะครับ Site Structure ก็วางโครงสร้างในส่วนของเว็บไซต์ให้ support กับ SEO ของเรานะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราสร้างตึกอะครับ การสร้างตึกก็จะต้องมีรากฐานที่แข็งแรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Site Structure ก็จะเป็น part หนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ On Page ก็จะเป็นใน part ของการปรับเนื้อหา ในส่วนนี้แหละที่เราจะนำตัว ChatGPT มาใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Backlink ก็เป็น part ต่อมา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเขียนบทความด้วย ChatGPT เนี่ย ถ้าเรานำมาใช้กับเว็บไซต์ของเราเอง มันก็จะเป็นแค่ part หนึ่งก็คือในส่วนของ On Page นะครับ เราก็สามารถจะทำบทความเพื่อที่จะเป็น Backlink ให้กับเว็บไซต์อื่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในเรื่องของการใช้ ChatGPT เนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่ทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับ SEO นะครับ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานเจ้า ChatGPT กับการเขียนบทความ SEO เนี่ยถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราใช้งานอะไรนะครับ ก็แน่นอนว่าเราก็เป็นการเขียนบทความขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนบทความขึ้นมาเองเนี่ยในที่นี้เนี่ยจะเขียนบทความดีไม่ดีเนี่ยนักทำ SEO แต่ละคนก็จะมีวิธีการมีโครงสร้างของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ จริงๆ โครงสร้างในส่วนของการทำ SEO นะครับก็จะมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 2-3 อย่างนะครับ 2 3 4 อย่าง แต่ทีนี้ในการวางโครงสร้างก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนบทความขึ้นมา 1 ฉบับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโครงสร้าง structure ของคนนั้นๆ และในเรื่องของ Insight อาจจะเป็นในเรื่องของ Service บริการที่เรามีจุดแข็งในธุรกิจที่เรามี หรืออาจจะเป็นคำถาม FAQ ที่เราได้รับ feedback มาบ่อยๆ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในบทความเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของเนื้อหา Insight เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้บทความนั้นแตกต่างจากคู่แข่งนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะมี AI มานะครับ เราก็ใช้นักเขียนบทความนักทำ SEO อย่างเงี้ยครับในการเขียน โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปใช้ ChatGPT เรามาดูความเป็นมาของ ChatGPT สักหน่อยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่า ChatGPT เนี่ยมาจากในส่วนของบริษัท OpenAI ก่อนที่จะมี ChatGPT ก็มีตัว Chatbot Writer โดยเจ้า OpenAI เนี่ยครับก็ทำหน้าที่ในการที่ให้ข้อมูลกับคนที่มาซื้อนะครับ โดยอย่างเช่นสมมุติว่ามีคนที่ต้องการที่จะนำในส่วนของ AI ของ OpenAI เนี่ยมาพัฒนาต่อจนสามารถที่จะเป็นเครื่องมือต่างๆ ได้ และหนึ่งในนั้นก็ยกตัวอย่างเช่น Phrase นะครับ Phrase ก็เป็น อีกหนึ่งเครื่องมือในการทำ SEO แล้วก็ตัวที่ใช้ซอสของ OpenAI อีกตัวหนึ่งคือ Jarvis นะครับ Jarvis เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่ให้บอทเขียนบทความออกมานะครับ ตัว Jarvis เนี่ยถือว่าณปัจจุบันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีที่สุด หรือ copy.ai เนี่ยก็เป็นตัวคล้ายๆกับตัว Jarvis นะครับที่ใช้บอทในการเขียนบทความขึ้นมา โดยใน 3 เครื่องมือนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในการที่นำข้อมูลซอส AI ของ OpenAI มาเนี่ยครับ มันก็จะมีการ train นะครับเกิดขึ้นในแต่ละเครื่องมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ train OpenAI ผ่าน ChatGPT ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตอนที่ทำบทความเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการเขียนบทความเนี่ยครับ เนื่องจากว่า ChatGPT เนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับ สั่งงานแบบตอบแชทแล้วให้เจ้าตัว GPT เนี่ยเขียนออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในรูปแบบณปัจจุบันจากที่ให้คนเขียนเนี่ยคนก็เริ่มมานิยมในการที่จะให้ ChatGPT ในการเขียนบทความให้นะครับ แต่ทีนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยครับตัว AI เนี่ยจะดี 100% ก็ต่อเมื่อเราเอาข้อมูลเหล่านี้มา train นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้บทความ SEO ที่มีคุณภาพเนี่ยเราต้องเอามันมา train อย่างในภาพนี้นะครับ การที่เรานำ ChatGPT มาแล้วเราก็ใส่ในส่วนของ Structure ที่ปกติเราอาจจะเขียนอยู่แล้วนะครับ หรือโครงสร้างที่เราถนัดหรือเราชอบเนี่ยครับ แล้วก็มาใส่ในส่วนของ Insight นะครับ ใส่ข้อมูลทางธุรกิจเข้าไปเพิ่มเติม แล้วจากนั้นก็ gen มาเป็นบทความ ในลักษณะแบบนี้ครับ เราถึงจะได้บทความ SEO ที่ออกมาดีที่สุดนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรม ChatGPT นะครับ ซึ่ง ChatGPT ณ ปัจจุบันมีเวอร์ชันฟรีนะครับ แล้วก็เวอร์ชันเสียเงิน โดยถ้าเราใช้เวอร์ชันเสียเงินเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ปลั๊กอินในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์จนสามารถดึงข้อมูลบางอย่างออกมาได้นะครับ แต่วันนี้เราก็จะลองใช้ตัวเวอร์ชันฟรีให้เห็นภาพนะครับว่ามันสามารถใช้งานกันได้ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะลอง test นะครับ โดยการผมเขียนคำสั่ง prompt ในที่นี้ก็คือการที่จะสั่งตัว ChatGPT ในการที่จะเขียนคำสั่งให้กับเรานะครับ โดย prompt ในที่นี้สามารถเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของเรา ผมก็เขียนว่าต้องการเขียนบทความ SEO หัวข้อเลี้ยงน้องหมาให้ถูกวิธีนะครับทีนี้เราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ในที่นี้บทความก็เขียนมานะครับ ก็มีในส่วนของหัวข้อเลี้ยงน้องหมาให้ถูกวิธีคำแนะนำเพื่อดูแลและเสริมความสัมพันธ์ที่ดี ก็มาให้ 10 หัวข้อนะครับ ในที่นี้เนี่ยพอเราสั่งในลักษณะให้เขียนบทความ SEO อะครับ ก็เจ้าตัว ChatGPT ก็เขียนมาให้เรานะครับ แต่จะเห็นว่าถ้าเอาจริงๆในมุมของคนทำ SEO อะครับ ข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันยังเป็น บทความ SEO ที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ขนาดนั้น ถามว่าทำไมถึงยังใช้งานไม่ได้นะครับ จริงแล้วบทความที่เหมาะกับ SEO เนี่ยก็มีโครงสร้างบางอย่างในการใช้งานนะครับ โครงสร้างในที่นี้เท่าคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของอย่างแรกเลยก็คือ heading tag นะครับ heading tag คือการกำหนด heading ของบทความว่าควรที่จะมี heading อะไรบ้าง heading 1 heading 2 heading 3 นะครับ ทีนี้การจัดเรียงเนี่ยก็แล้วแต่วิธีการแต่ละคนเลยนะครับ อย่างวิธีการในแบบนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ผมมองว่าเป็นวิธีที่ support ที่สุดนะครับ คือมี heading 1 แค่ตัวเดียว แล้วก็ heading 2 3 heading 3 เนี่ยก็จะเป็นตัวย่อยของ heading 2 อะไรประมาณนี้นะครับ หรือในส่วนของอีกอันนึงเป็นส่วนของ meta tag นะครับ โดยในส่วนนี้นะครับขอยกตัวอย่างจากบทความเก่าของ Funnel ละกันนะครับ อย่าง Meta Tag เนี่ยเราก็มากำหนดเพื่อที่เราจะนำมาใช้ตรงนี้ครับ ก็คือตัว Meta Tag อะครับจะมีหัวข้อแล้วก็ description ที่จะนำไปแสดงผลบน Google Search นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะกำหนดในส่วนของ Meta Tag ด้วยนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยเราก็ถ้าเป็นใน WordPress เราก็จะมากำหนดในเรื่องของ canonical นะครับ ก็คืออันนี้เป็นลิงก์นะครับ ตัว title นะครับ แล้วก็ตัว description นะครับ เพราะงั้นใน part นี้เนี่ยผมก็จะกำหนด heading tag ไปด้วยเลยละกันนะครับ รอบนี้ผมขอให้มี keyword และขอเน้น keyword น้องหมาหน่อยใส่ในจุดที่เป็น heading tag กำหนดให้มี h1 h2 และ h3 ด้วยโอเค พอเรากำหนดให้มี heading tag เนี่ย ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ChatGPT ก็เริ่มเขียนบทความที่มี heading tag มาให้กับเราเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ผมบอกว่าขอเน้น keyword น้องหมา เราลองมาดูกันว่ามี keyword คำว่าน้องหมาไหมจะเห็นว่าตัวนี้นะครับเริ่มมี keyword น้องหมามากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเห็นว่าน้องหมาเริ่มอยู่ใน heading 1 อยู่ในเนื้อหาอยู่ใน heading หัวข้อ heading ด้วยนะครับ จะเห็นว่าอันเก่าก็มีคำว่าน้องหมานะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมยังไม่ได้บอกให้ ChatGPT เขียนว่าเน้น keyword น้องหมา แต่ว่าสังเกตว่าอันเก่าอะครับในส่วนของหัวข้อเนี่ยไม่มี keyword หลักเลยคือน้องหมา แต่ว่าพอเป็นอันใหม่เนี่ยเราจะเริ่มเห็น keyword หลักที่เป็นน้องหมาใน heading tag มากขึ้นนะครับผมอาจจะบอกมันเพิ่มเติมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอเปลี่ยนคำว่าน้องหมาเนี่ยเป็นน้องสุนัขแทนอ่ะอันนี้ก็เป็นในลักษณะของการใช้งานแบบ sprint บทความนะครับ ก็คือเปลี่ยนเนื้อหาบางอย่าง ให้หน่อยจ้า สังเกตว่าบทความใหม่เนี่ยจะไม่มีคำว่าน้องหมาแล้วนะครับ เพราะว่าคำว่าน้องหมาเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นคำว่าน้องสุนัขแทนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใน part นี้ครับก็เราสามารถที่จะ train ด้วยวิธีการของเราได้นะว่าเราอยากได้บทความ SEO ในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ train เจ้า ChatGPT ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนแบบที่เรา train มันขึ้นมา ทีนี้มันก็จะมีเครื่องมือช่วยบางอย่าง ก็คือเป็นเครื่องมือที่จะมี prompt สำเร็จรูปที่เราจะเอามาใช้งานนะครับ เดี๋ยววิธีการทำอย่างไรนะครับ จริงๆก็จะมี plugin ที่เป็นในส่วนของ Google Chrome นะครับ ให้เรามาที่ส่วนของ extension นะครับ แล้วก็ manage extension ตรงนี้นะครับ มาที่มุมซ้ายบน และมาที่ Open Chrome Web Store นะครับ และพิมพ์คำว่า AIP RM นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็นปลั๊กอินตัวนี้มาให้ทำการติดตั้งลงไปนะครับ วิธีการใช้งานมันก็จะมาอยู่ในแถบ extension นี้แหละ แล้วเราก็กดใช้งานมันนะครับโอเค มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเสริมของ ChatGPT นะครับ โอเค ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับทำอย่างไร ให้เราเลือกคำสั่ง prompt เหล่านี้ครับ คือในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น prompt ที่ได้ถูกใช้งานเป็นคำสั่งไว้นะครับ คือมันจะมีคำสั่ง prompt หลายแบบนะครับ เพราะงั้นในครั้งนี้เนี่ยเรากำลังทำในส่วนการเขียนบทความ SEO ใช่ไหมครับ เราก็ลองมาเขียน SEO ลองมา search ตรงนี้นะครับ พอเรา search ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นหลายอันเลยนะครับ โอเค นี่ Human Written Paragraph Free SEO Optimize Long Form อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเราลองมาทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมยังไงก็คือผมก็ใส่หัวข้อนะครับให้เราเลือกก่อนนะครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีคำสั่งบอกว่าเนี่ยให้เรา enter keyword หรือ title here นะครับ ก็คือว่าเราจะใส่ keyword ที่จะสร้างบทความก็ได้ หรือจะเป็นหัวข้อบทความก็ได้ครับ ในที่นี้เราลองใช้วิธีเดิมเลย คือกำหนดเป็นหัวข้อบทความครับ โอเค ทีนี้มันก็สามารถกำหนด input ได้นะครับกำหนด input เป็นไทยโทนก็ให้เป็นลักษณะของ emotional นะครับ แล้วก็ written style ก็เป็น default นะครับ ทีนี้ลองมากดดูนะครับ ก็แต่ละตัวเนี่ยจะมีคำสั่ง prompt ที่ถูกสร้างรอไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่าพอมาปุ๊บเลี้ยงน้องหมาให้ถูกวิธี ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลักขึ้นมาเลยนะครับ ความรักและการดูแลเต็มรูปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาเป็นลักษณะของหัวข้อ 1 2 3 4 5 6 11 หัวข้อ ก็ถือว่า ChatGPT เนี่ยก็ช่วยเราในการที่จะหาไอเดียการทำ SEO ได้ค่อนข้างดีนะครับ คือบทความนี้เนี่ยถามว่ามันใช้งานทาง SEO ได้ไหม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แต่ในที่นี้ถามว่าใช้ได้ดีไหมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็อย่างที่เมื่อกี้เราลองเล่นเนาะ มันยังมีบางอย่างที่เราต้องกำหนดมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ให้เห็นตัวอย่าง ทีนี้เราลองมาใช้ prompt อีกตัวหนึ่งแล้วกัน Prompt อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี่ ใช่ไหมใช่ fully SEO optimized article including FAQ ตัวนี้มันบอกว่ามันจะมีในส่วนของการเพิ่ม FAQ ให้เราด้วยนะครับพอเรากดปุ๊บ เหมือนเดิม keyword or title ก็ใส่เลยเลี้ยงน้องหมาให้ถูกวิธีแบบเดิมปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มัน include ออกมานะครับ มีในเรื่องของหัวข้อเหมือนกับเมื่อกี้นะครับตัวนี้มีการบอก title ด้วยแล้วก็ meta description ด้วยนะครับ แล้วก็มี introduction จริงๆ ค่อนข้างดีกว่าตัวเมื่อกี้เนาะมีคำถามที่ถูกพบบ่อย FAQ นะครับ เป็นอะไรที่ควรพิจารณาเมื่อเลือกซื้อสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงอันนี้ผมอันนี้ต้องแก้คำนะ น้องหมาจำเป็นต้องได้รับวัคซีนอะไรบ้าง จริงผมว่าภาษาไทยอ่ะมันค่อนข้างแบบใช้ได้ดีเลยนะ คืออาจจะเอามาดัดแปลงหน่อยเนี่ยครับอ้อมี error เหรอ เอาใหม่ได้ไหมถ้างั้น ก็ต้องบอกว่าทำไมมันถึงออกมาเป็น gen ในลักษณะของดูแล้วครบเครื่องอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าในส่วนของชุดเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีคำสั่ง prompt ที่เป็นสำเร็จรูปที่เขียนรายละเอียดไว้ครบถ้วนชัดเจนไว้แล้ว แล้วเราก็ค่อยไปใส่แค่keyword หรือว่า title ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถ train ChatGPT ให้ลักษณะนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบทความก่อน ตัวนี้ก็ให้ heading tag มานะครับ แล้วก็โอเค FAQ แล้วก็มีสุดท้ายก็มีการสรุปออกมาให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามองอย่างนี้นะครับ ถามว่าบทความอันไหนดูครบเครื่องมากกว่ากันนะครับ ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้เนี่ยผมว่าก็อันที่ 2 ตัว Fully ตัวที่มี FAQ เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้งาน ChatGPT ครับมันขึ้นอยู่กับไอเดียเดิมเลยที่ผมบอกก็คือ การที่จะเอาตัว ChatGPT เนี่ยครับมา train ด้วยวิธีการของแต่ละคนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยเราถึงจะได้บทความที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหา SEO เหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามได้นะครับ โดยที่นี้ใครมีคำถามที่สงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาในเพจของ Funnel แล้วก็ Inbox เข้ามาถามในส่วนของคำถามที่สงสัยอะไรต่างๆ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ในการที่จะนำ ChatGPT ไปใช้งานการทำธุรกิจการทำ SEO ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ